สวัสดีตอนบ่ายสองโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือ เอลเดอร์ Elder ที่อยู่ที่เมืองไทย <laughs> ตอนที่เราอยู่ที่อังกฤษนี่เราจะเห็นชินตากันใช่ไหมคะ เดินไปตรงไหนก็เจอ ไปมุมไหนก็เจอนะคะ เพราะว่าน้องเป็นไม้ที่เรียกว่าเป็นไม้ที่เอเลี่ยนก็ว่าได้นะ <laughs> มันเยอะมากนะคะ เพราะนั้นเราก็จะชินตาตอนที่อยู่อังกฤษใช่ไหม หลายคนที่เขาไม่ค่อยอินกับดอกไม้เขาก็จะเฉยๆอ่ะ แต่ว่าเรานี่ไม่ได้เลยค่ะ ทุกคน ดิฉันนี่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้อะไร แม้กระทั่งขึ้นอยู่บนพื้นดินเหนือดินนิดเดียวก็สายตาก็จะสอดส่ายหาดอกไม้นะ พอเห็นแล้วก็คือข้ามไม่ได้เลย เพราะว่าต้นไม้ทุกชนิดดอกไม้ทุกชนิดมันสวยมากในสายตาเรา <laughs> คนบ้าที่แท้ทรู อันนี้คือ เอลเดอร์ ทุกคน ดิฉันกำลังเห่อมากๆค่ะ อันนี้ลมหนาวนะคะ ทุกคน ลมมาจากทางทิศเหนือนะคะ นี่ลมหนาวมาวันนี้วันที่ห้าแล้วค่ะ ดิฉันนับวันนับคืนเพราะว่าอะไร เพราะว่าดิฉันเป็นคนที่ชอบบรรยากาศรอยต่อของฤดูฝนไปหาฤดูหนาวเนี่ยชอบมากค่ะทุกคน มันฟินฟินเลยอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าทุ่งนามันกำลังมีข้าวออกรวง ก็หอมมาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> ดิฉันก็จะอินกับธรรมชาติแบบนี้ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่นาดิฉันนะ เป็นนาของคนอื่นเขานะคะ เรามาปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งนาท่ามกลางนาของคนอื่นเขา <laughs> สวยไหมคะทุกคน ดูสิ ลม อู้ ถ้าลมแบบนี้ที่อังกฤษนี่คือโอ้หนาวสะท้านเลยนะคะ ดิฉันชอบความอังกฤษเยอะแยะมากมายหลายสิ่งหลายอย่างอัน แต่สิ่งเดียวที่ไม่ชอบคือความหนาวเย็นเนี่ย ดิฉันไม่ชอบความหนาวนะคะ หลายคนเขาชอบนะ เขาอยู่ได้แบบฟินๆ แต่ว่าดิฉันไม่อินค่ะ ไม่อินกับความหนาวเย็นแบบนั้นไม่ชอบนะคะ อยู่ร้อนก็ไม่ชอบอีกแหละ แต่ว่าช่วงเวลานี้ขอ ขออินขอฟินก่อนนะคะทุกคน <laughs> หน้าตาของดอกนะคะ ดอกเขาไปทำชาชงดื่มได้นะคะทุกคน ที่อังกฤษนะดอกเขาเนี่ยจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเป็นกลิ่นน้องๆตีนเป็ดอะนะคะ แต่ว่าที่เมืองไทยเราอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศค่ะ ไหนดูซิ ดมดูซิ กลิ่นเบามากค่ะทุกคน กลิ่นคือเบามาก แต่ถ้าเป็นที่อังกฤษนี่คือกลิ่นโอ้โห เดินผ่านนี่นึกว่าตีนเป็ดอยู่แถวนั้นเลยอะ <laughs> สวยไหมทุกคน ตอนนี้เสียงลุงก็จะตัดกระเบื้องให้ดิฉันนะ ก็จะหนวกหูนิดนึง ตอนที่ไม่ถ่ายแกก็ยังไม่ตัดนะ พอถ่ายปุ๊บแกตัดเลย <laughs> บ่น บ้านเราเรียกพวงไข่มุกใช่ไหมคะ จริงๆอ่ะ อยากจะรณรงค์ให้เรียกที่มันเป็นสากลตามชาวโลกคนอื่นเขาก็ดีนะ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ถูกบันทึก ดี เอ็น เอ บันทึกโครโมโซมอะไรต่างๆไว้อะเนาะ อืม ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ ใครจะเรียกก็เรียกไปเถอะไม่ว่ากัน แต่ว่าก็ รณรงค์ไว้ให้เรียกก็ดี เราจะได้เป็นสากลกับโลกโซนอื่นเขานะคะ แต่หน้าตาก็เหมือนไข่มุกอยู่นะว่าไปนะ สวยไหมแพรใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนดูสิ แพรเบิ่มเลยอ่ะ พวงเบิ่มเลยเธอกินอะไรอ่ะ เธอได้อะไรนี่ แม่พงให้อะไรเธอกิน อ๋อ รู้แล้ว ตรงนี้จะเป็นที่วาง ไม้ชำของแม่พงนะคะ แม่พงก็จะมีขี้วัวแสนอร่อย อาจจะเป็นขี้วัวที่ไหลมาจากถุงพวกนี้แหละ <laughs> ทำให้น้องเอลเดอร์ของเราอิ่มขี้วัว อ๋อ นู่นนู่นนั่นแม่พงบอกว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ฝนตกแล้วไหลมา จริงด้วยทุกคนนี่ลืมนึกอ่ะ เนี่ยแม่พงบอกว่าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ของดีอยู่นี่ <laughs> ตรงนี้เป็นที่ผสมดินนะคะนี่ก็ไหลมาตรงนี้พอดีเลย จริง ๆ เลยทุกคนนี่ โอ้โหไม่น่าละพวงใหญ่เริ่มเลย พวกกิ่งเล็กกิ่งน้อยก็กำลังออกนะ อืมวนอยู่ตรงนี้แหละทุกคน เขามี elder สีใบสีม่วงด้วยนะ สีม่วงสีดำด้วยนะ ถือว่าเป็น black ของภาษาดอกไม้อะนะคะสีถือเป็นสีดำดิฉันไปได้เมล็ดมาเมื่อปีที่แล้วตอนที่ไปเที่ยวห้าเดือนนะ แต่ว่าเสียใจมากเลยที่เอามาแล้วไม่รีบปลูกนะคะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าสภาพอยู่ยังไง น่าจะแห้งแล้วนะพงเนาะ น่าจะฝ่อไปแล้วค่ะทุกคนค่ะ น่าจะ เสียดายจัง อยากจะเขกมะเงกตัวเองมากๆเลย ได้มาแล้วแทนที่จะรีบลงนะคะ แต่ว่าที่ใจเย็นอยู่เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีคนนำเข้ามาแล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะ มีราคานิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะ ซื้อมานะคะ <laughs> เดี๋ยวจะสั่งมาปลูก อันนี้ก็เป็นต้นที่เราสั่งมา จากเพจเพจหนึ่งค่ะจำไม่ได้ละ อันนี้ต้นที่สั่งมาพร้อมกันนะคะ เป็นต้นที่เรา ลงดินทีหลังต้นนั้นนะคะ ก็เลยช้านิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นยอดที่หัก หักออกจากต้นนี้แหละค่ะ โมโหให้ลุงนะคะ ดิฉันโยนมายอดหักเลย ติดนะคะ เอาไปจิ้มไว้แล้วก็ติด พามาดู อันนี้เป็นกิ่งที่เราชำไว้นะคะ ก็มีเสียหายบ้าง แต่ส่วนใหญ่ติดเกือบทั้งหมดนะคะ เป็นกิ่งของเอลเดอร์ที่เราชำไว้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งข้างในสวน ทุกคนดูความรกสิ <laughs> เดี๋ยวจะได้ตัดแต่ง เวอร์บิน่านะคะ พาทุกคนมาดู นี่ สวน เอลเดอร์อีกต้นหนึ่งนะคะ มาดูเอลเดอร์อีกต้นหนึ่ง ลามอีกแล้วค่ะ เป็ดแดงน้อยทั้งหลาย นี่ เอลเดอร์ที่โดนคลุมไป เอลเดอร์พวกนี้เขาจะเป็น เป็น gold color นะคะ เป็นใบสีทอง เดี๋ยวเราจะแต่งตรงนี้ให้น้องนะคะ ไม่งั้นน้องโตไม่ได้แน่ถ้าเป็นแบบนี้นะ ไอ้กระดุมไพลินพวกนี้ก็โอ้โหสุดขีดจริงๆค่ะ สุดยอดมาก สภาพค่ะสวนค่ะทุกคน เดี๋ยวจะจัดการสวนตรงนี้นะคะ ช่วงนี้เรากำลังปั๊มทำร้านขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้จำหน่ายกิ่งตอนกิ่งชำอะไรทั้งหลายของเราที่ทำไว้นะคะ จะได้เปิดร้านค่ะ สวนตรงนี้ก็เลยถูกทิ้งนิดนึงค่ะ สมพงษ์ไม่มีเวลานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการเขาทีหลังค่ะทุกคนสภาพสวนค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ต้องค้ำค่ะ ไม่ค้ำอยู่ไม่ได้ เพราะว่าน้องเริ่มจะดกนะคะ ใบดกกิ่งดก ค่ะทุกคน เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย